สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีนะคะเด็กๆที่น่ารักของครูเบเบ้ทุกคนค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะครูเบเบ้ก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้กับหน่วยที่มีชื่อว่า ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเนื้อหาสาระในการเรียนรู้จะมีเรื่องที่เกี่ยวกับอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยจ้า และเรื่องราวที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ 1. สิ่งของที่ทำให้เกิดอันตรายได้ 2. สัตว์อันตราย 3. สถานที่อันตราย และ 4. วิธีการป้องกันตนเองไม่ให้เกิดอันตรายค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆไปเรียนรู้กับคุณครูเบเบ้เลยค่ะ สิ่งของอันตราย สิ่งของอันตรายมักจะมีลักษณะเป็นปลายแหลม เช่น มีด คัตเตอร์ กรรไกร หรือไม้เสียบลูกชิ้น ซึ่งสิ่งของเหล่านี้นะคะ จะต้องใช้ความระมัดระวังในการใช้งาน หากใช้ผิดวิธีอาจจะได้รับบาดเจ็บเลือดออกเลยนะคะเด็กๆ สัตว์อันตราย อุ๊ย นั่น งู ว้าย ตะขาบ โอ้ ผึ้งน่ากลัวจังเลยค่ะเด็กๆ อุ้ย ยุงกัดค่ะ สัตว์อันตราย เช่น งู ตะขาบ แมงป่อง ผึ้ง หรือแม้กระทั่งเจ้ายุง ก็เป็นสัตว์ที่อันตรายนะคะ หากเด็กๆโดนมันกัด หรือว่าโดนมันต่อยเข้า ก็จะทำให้เราได้รับบาดเจ็บค่ะ สถานที่อันตราย พื้นที่ก่อสร้าง พื้นที่ก่อสร้างนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยอิฐ ปูน เครื่องจักร และการทำงานที่เสี่ยงอันตราย เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่างเราก็ไม่ควรเข้าใกล้พื้นที่ก่อสร้าง เนื่องจากสิ่งของเหล่านั้นอาจจะตกลงมาทับเด็กๆได้นะจ๊ะ แหล่งน้ำ หากเด็กๆตกลงไปในน้ำก็อาจจะทำให้เด็กๆว่ายขึ้นมาไม่ไหวแล้วจมน้ำเสียชีวิตค่ะ ห้างสรรพสินค้า ซึ่งห้างสรรพสินค้านะคะ จะเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ แล้วก็มีผู้คนมากมายมาเดินช้อปปิ้งค่ะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับเด็กๆนั้นก็คือ การพลัดหลงกับผู้ปกครอง เด็กๆอาจจะหาผู้ปกครองไม่เจอ หรือเด็กๆอาจจะพลัดตกบันไดเลื่อน เพราะฉะนั้นแล้ว เวลาเด็กๆมาห้างสรรพสินค้าก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ ถนน บริเวณถนนนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยรถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถเมล์ รถสองแถวเต็มไปหมดค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเด็กๆปฏิบัติตนอย่างประมาท ก็อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้นะคะ การป้องกันตนเองให้ปลอดภัย มาเรียนรู้สัญญาณไฟจราจรกันเถอะ สัญญาณไฟมีทั้งหมด 3 สี สีแรกคือ สีแดง ซึ่งหมายถึงแจ้งให้ผู้ใช้ถนนหยุดรถ หรือห้ามผ่าน สีเหลืองหมายถึง สัญญาณแจ้งเตือนให้รถชะลอความเร็ว เพื่อเตรียมที่จะหยุดรถ สีเขียวหมายถึง สัญญาณที่ปล่อยให้รถและคนผ่านไปได้ ความปลอดภัยบนท้องถนน
ป้าจูนหนูอยากกินไอติม
อยากกินไอติมร้านไหนจ๊ะ
ตรงนู้น
ร้านนู้นเหรอ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งไปลูก บอกแล้วถ้าเราจะข้ามถนนไปฝั่งนู้น เราต้องข้ามทางอะไรจ๊ะ
มาลาย
ทางม้าลาย จากนั้นเราต้องมอง
ไป
ซ้าย แล้วก็มองขวา ก่อนที่เราจะข้ามถนนนะจ๊ะงั้นเรามองซ้ายก่อนมีรถหรือเปล่า มองขวาซิมีรถหรือเปล่า ถ้าแบบนี้รถไม่มีแล้วเราถึงทำไมได้คะ ข้ามถนนได้นั่นเองค่ะ ไป
ช่วยด้วย ช่วยด้วย เด็กๆ ถ้าเกิดอยากเล่นน้ำอยากเล่นน้ำตกอยากเล่นทะเลต้องใส่เสื้อ ชูชีพ
เด็กๆสวมใส่เสื้อชูชีพ แล้วก็ล็อกให้เรียบร้อย เพื่อเพิ่มความแน่นหนาให้กับเสื้อค่ะ เสร็จแล้ว และในช่วงนี้มีการระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 คุณครูอยากฝากถึงเด็กๆ ให้สวมแมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน และก็หมั่นล้างมือ กดเจลแอลกอฮอล์กันด้วยนะคะ เด็กๆทุกคนจะต้องปลอดภัย ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ